สวัสดีครับสุขุมอสังหา วันนี้พามาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ เสรีไทย 83 นะครับ แปลงนี้เนื้อที่ 3 ไร่กว่านะครับ อยู่ข้างๆกับนิคมบางชันเลยนะครับ แปลงนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย มาดูตำแหน่งที่ดินบนแผนที่เส้นทางการเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ และสถานที่ใกล้เคียงนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในซอยเสรีไทย 83 นะครับ แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ เข้าซอยจากถนนเสรีไทย อันนี้ถนนเสรีไทยนะครับ เข้าซอยมาประมาณ 180 เมตรเองนะครับ ก็ถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับ สถานที่ใกล้เคียง ตรงนี้เป็นคลองนะครับ คลองหล่อแหลหรือคลองลำบึงกลุ่มนะครับ ข้ามคลองไปเนี่ยก็เป็นนิคมอุตสาหกรรมบางชันนะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ แล้วก็ใกล้ตลาดมีน ใกล้ถนนรามอินทรานะครับ เส้นถนนรามอินทรา มีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ก็จากแปลงที่ดินเนี่ยไปสถานีที่ใกล้ที่สุดนะครับ ไม่เกิน 5 กิโลนะครับ จากตลาดมีนมาที่ดินแปลงนี้ประมาณ 4 กิโล สถานที่ใกล้เคียงอื่นๆ ก็จะมีสวนสยามนะครับ แล้วก็จุดขึ้นลงทางด่วน วงแหวนรอบนอกตะวันออกนะครับ นี่จากจุดขึ้นลงทางด่วนเนี่ยมาถึงแปลงที่ดินเนี่ยประมาณกิโลครึ่ง จากแยกตรงนี้เป็นแยกสวนสยามนะ แยกสวนสยามเนี่ยประมาณ 750 เมตรนะครับ ก็ถึงที่ดินของเราแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นคอนโดสวยๆเลย The Niche ID นะครับ ตรงนี้เป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนทรงวิทย์ศึกษา แปลงนี้สีพัฒนาได้หลายอย่างนะครับ สีส้มย5ทำคอนโดได้อพาร์ตเมนต์ได้ทำเป็น warehouse ได้นะครับ รูปแปลงและความกว้างลึกโดยประมาณของที่ดินแปลงนี้นะครับ แปลงนี้เป็นแปลงมุมติดถนน 3 ด้านเลยนะครับ ด้านนี้ซอยเสรีไทย 83 นะครับ ก็ด้านนี้กว้างประมาณ 74 เมตร ฝั่งนี้เป็นเสรีไทย 83 แยก 1 นะครับ เป็นซอยย่อย ฝั่งนี้ติดประมาณ 90 เมตร ซอยนี้ก็เป็นสาธารณะเหมือนกันนะครับ ด้านนี้ติดลำรางนะครับ ประมาณ 60 เมตร หน้าแปลงฝั่งนี้นะครับ หน้าแปลงฝั่งนี้หันทิศตะวันออกเฉียงใต้ อันนี้เป็นซอยเสรีไทย 83 นะครับ เข้าซอยมาถึงแปลงที่ดินเนี่ยนิดเดียวเองนะครับ ประมาณ 180 เมตรนะครับ คอนโดสวยๆนั้น The Niche ID นะครับ ที่ดินแปลงนี้ที่จะไปพาไปชมนะครับ 3 ไร่กว่านะครับ 3 ไร่ 1 งาน 41 ตารางวา เข้ามาแยกแรกเลยนะครับ แยก 1 เลยนะครับ แปลงหัวมุมตรงนี้เลยนะครับ หน้ากว้างฝั่งนี้นะครับ ถนนกว้างมากเห็นไหมครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นคลองนะครับ คลองหล่อแหล ข้ามฝั่งคลองไปก็เป็นนิคมอุตสาหกรรมบางชันแล้วนะครับ ฝั่งนี้ สีส้มนะครับ สีส้มย6ข้ามฝั่งไปก็เป็นสีม่วงแล้วนะครับ แปลงนี้เนื้อที่ 3 ไร่ 1 งาน 41 ตารางวานะครับ ฝั่งนี้ฝั่งที่ติดถนนฝั่งนี้นะครับ ประมาณ 74 เมตรนะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปฝั่งนี้ ประมาณ 90 เมตรนะครับ ฝั่งนี้ประมาณ 90 เมตรนะครับ ก็เข้าไปถึง นู่นเลยนะครับ ถึงตึกนู่นนะที่มี ระเบียงนู่นนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 095 902 2479 สุขุมสังหาครับ ก็ติดถนน 2 ด้านนะครับ อันนี้เป็นถนนซอยแยก 1 นะครับ เสรีไทย 83 แยก 1 อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นจะติดคลองนะครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่ฝั่งนี้ประมาณ 90 เมตรนะครับ ติดถนนซอยฝั่งนี้ประมาณ 90 เมตร ถึง นู้นอะเสาไฟต้นนู้นนะครับ เสาไฟแรงสูงต้นนู้น อ่ะโอเค เดี๋ยวเรากลับออกไป ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้น ทำเลดีมากๆนะครับ เข้าซอยมานิดเดียวนะครับ ประมาณ 180 เมตร ก็ถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับ ตรงนี้ทำโกดังทำ อาคารพาณิชย์ได้เลยนะครับ สีได้นะครับ สีส้มย6ถนนกว้างนะครับ ถนน 10 เมตรได้นะครับ ถนนซอยก็ประมาณ 6 เมตร ฝั่งนี้ เนี่ยถนนกว้างๆเลย ข้างหน้าเป็นคลองหลอแหลนะครับ นี่แปลงนี้เลยนะครับ ข้ามฝั่งคลองก็ไปก็เป็นนิคมอุตสาหกรรมบางชันแล้วนะครับ คลองกว้างมาก นี่นะครับ นี่ที่ดินของเรานะครับ ยาวไปถึงโน่นเลยนะครับ ท้ายรถเก๋งสีขาวนู่นนะครับ ก่อนข้ามสะพาน ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับสุขุมอสังหา ผมดูแลจัดการขายที่ดินแปลงนี้อยู่นะครับ นี่มาถึงนี่นะครับ สวยๆเลยถมแล้วด้วยนะครับ 3 ไร่ 1 งาน 41 ตารางวานะครับ นี่มาสุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นคลอง สุดมุมนี้เลย ตรงนี้ก็เป็นคลองนะครับ สำหรับรีวิวที่ดินแปลงนี้นะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมไว้นะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินนะครับอัปเดตให้ชมเป็นประจำสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ